ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ กิลวอลวันนี้มันเจอกิลของคุณเป้ นะฮะก็ รอบที่สองเนาะก็เลยขอทำคลิปนี้แล้วกันนะ ผมไปดูมาแล้วว่าผมจะตีใครนะ ผมไปไล่ตีมาทีละคนเลย ซึ่งทีมที่ผมเอามาลงก็ ตอนแรกว่าจะเอาทีมไฟอยู่แล้วพอเจอกิลนี้เปลี่ยนทีมเลย เป็นทีมนี้ ทีมเดทที่ผมลงอารีนานั่นเองนะ นะผมหาก่อนนะ เมื่อวานผมอุตส่าห์ไปตีทีละคนเลยนะ อ่ะเจอละ คนนี้นะเมื่อวานที่ผมไปเลือกมา
คืนมาดูถูกแล้วก็
เพราะเขาไม่กันเดทยังไงล่ะ โอเคเริ่มเกมแรกเนาะ
นี่สิถึงจะ
ยังไงเราก็เปิดก่อน skill ก่อนอยู่แล้ว
กลับมาแล้วไงล่ะ
ข้าจะ ขวางเอง ชีวิตของเจ้า จบลงตรงนี้
โอเคล่วงไปหนึ่ง
นี้เหรอ
สวยฮะกีเดียนปาบเดียนไป
ช่วยบอกทางให้ที
โอ้อันติออกสวยฮะ
มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
ออกไม่สวยนะฮะอันนี้
องศาอย่างเป๊ะ ผมจะชำแหละให้เอง วันนี้คิวคุณเหรอครับ เริ่มทดลองได้
โอเคได้อยู่
ข้าเห็นแล้วเส้นทางแห่งแสง
โหโดนการโล่นะอันนี้สวยละ
คอยดูให้ดีล่ะ พลังมฤตยูเอ๋ย จงเปิดรอยแยก ถูกกลืนเข้าไปเลย
ขอโทษ ข้าจะสู้กับเจ้า
โอเค น่าจะเพนะเพราะชิปมันเอาผิด
ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลย
หรือเปล่า
ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
เพราะว่าถ้าเกิดเรา ลอดโล่ไปได้แล้วก็มีโอกาสที่จะเคลียร์เคลียร์มาอีกรอบ โอ้
คอยดูให้ดีล่ะ พลังมฤตยูเอ๋ย จงเปิดรอยแยก แล้วกลบกลืนเข้าไปเลย
เริ่มกันเลยไหมครับ
เรียบร้อย
ใครต่อไปล่ะ ผมจะชำแหละ
ไปเจอกันที่คิวที่สองดีกว่านะ
ความมืดจงดูดกลืนแสงสว่างแสงสว่างจงโอบกอดความมืด
ผมจะ เอาละ ห้ามหลับนะครับ เพิ่งจะเริ่มเอง ผมจะชำแหละให้เอง
โอเคเกมนั้นก็จบไปนะ
พิธี มุ่งไปข้างหน้า
เสียดายเหมือนกัน
ข้ามผ่านมิติ ไปสู่โลกอื่น
ต้องช่วย ให้ได้
เอาไปสู่คนที่สองที่ผมเลือกไว้แล้วกันนะ อยู่ไหนนะ อยู่นี่
จงเผชิญหน้ากับ
เขาเล่นคล้ายๆเขานะใช้เจรัสเปิด
เผชิญ
นี่
แสงสว่าง
เจอคนนี้กันเดียนนะ
นี่สิถึงจะเรียกว่า
การเยอะนะไปเลย
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจ
ขุนพลแห่งนรกกลับมาแล้ว
ข้าไม่ปล่อย
ปาไปก่อนนะฮะล่วงไปหนึ่ง
นี้เหรอ
จะไปไหน
ความมืดมิดที่ถูก
โอเคเอาสวยอย่างนี้ก็สวยไปเลยนะ
สว่าง ขึ้น
ตื่นเต้น
โอเคฮะ
ดีครับ ฉันจะปก
เหลือสามเหลือสามตัวนะ
ทานของฉัน
อ่ะแล้วเธอน่าจะตัวล้นแล้วเพราะโดนรูดี้อ่ะ
จงดูซะ นี่คือพลังที่สมบูรณ์แบบของฉัน
พวกศัตรูที่ขวาง
รูดี้ปากดำอะฮะ
ฉันจะ
เนี่ยถ้าเกิดเราฆ่ารูดี้ไม่ได้ทีมจะมีปัญหาเพราะตรงโล่เนี่ยแหละเพราะเราไม่มีขอทานนะ
ข้าไม่ปล่อยให้ผ่านไป
ปักส่วนไปนะ
ฉันขอโทษ
ความมืดจงดูดกลืนแสงสว่างแสงสว่างจงโอบกอดความมืด
โอเคฮะ จบเกมนะเกมนี้
จงหลับไหลในอเวจีชั่วนิรันดร์
ขุนพลแห่งนรกกลับมาแล้วไงล่ะ
รอบนี้ไงครับแพ้นะเพราะว่ากิวผมไม่แข็งขนาดนั้น ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับขอบคุณครับแต่ว่า เสียดายบ้านนี้มากเลย บ้านเนี่ย ชิปไม่น่าออกผิดเลยถ้าถ้าไม่ออกผิดชนะแน่นอนเพราะว่าเพราะมัน เพราะไอตอน turn ที่สามเจอลามันออกเดทไง ถ้าเกิด turn ก่อนนั้นออกเดทรอแล้วมันจะมีดาบปักรอแล้วถ้าเจอลาดโดนก็ตายแล้ว ไม่น่าออกผิดเลยก็ ไม่เป็นไรนะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย ขอบคุณกิวนี้นะที่มาเจอกันบ๊ายบาย